เอาก็สิเอาเงินมาให้เจ้าสองแสนกีบเด้อเหลือจากซื้อเครื่องซื้อของเนาะ
สาธุ
อ่าโดยว่าบ่กราบก็ได้พ่อตู้บ่กราบก็ได้
ให้ ลูกให้ลูกมีก้าวข้างให้ลูกก็สาธ
บ่ขอบใจเพิ่นุแน่
จะขอให้ท่านท่านพุทธภาคสิ่งภาคของมาบริจาคขอให้
โดย
ห่างให้มีให้อยู่ดีมีแห้งชาตินี้ชาติหน้าก็ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายไปใจให้ห่างให้มีให้กว้างให้กว้างให้ได้พูดคนทุกข์คนยากเป็นเทพดาเด้อยาย
อืมสาธุโดยบ่กราบก็ได้ดอกพ่อตู้ <laughs> โอ้ยโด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 ยครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านปานามพี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิไปหาพ่อตู้งอเนาะอ่าที่เราอยู่สองคนผัวเมียนั่นแหละพี่น้องที่อาศัยอันเฮือนเพิ่นอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะที่เราถูกปืนยิงใส่ไหลออกมาอยู่ทางนอกหั้นนะพี่น้องเนาะขับถ่ายก็ออกมาทางนอกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อแนวคมแนวกินเพราะว่าเราบอกว่ามีแต่ขัดสนเรื่องแนวกินพี่น้องเอ้ยแนวกินกับข้าวหั้นแหละเนาะอ่าบ่เตียงก็เลยซื้ออันน่ะไข่แล้วก็มาม่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยังพี่น้องเอ้ยที่จะไว้ให้เลากินได้ดนหรือว่าเป็นเดือนๆพี่น้องเนาะเพราะว่าซื้อแนวอื่นก็ซื้อบ่ได้เนาะเลาบ่มีตู้แช่ตู้หยังเลาบ่มีหยังแล้วก็เดี๋ยวมันสิบูดสิเน่าพี่น้องเอ้ยมีแต่สองสามอย่างนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เตียงเคยไปถามเลารอบก่อนหั้นก็เลาบอกว่าเลากินได้เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ได้คะลำคะและหยังเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าเลาอยู่เรือนหรือบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเรือนเลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นั่งอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อตู้โอ้ยสบายดีสบายดีเอาแม่ตู้ไปไสน้อ
เท่าไปหาคุดกระปูกันนี่นะ
อ๋อหาขุดกระปู
พอได้จะสองจำตัวกินแรงนะ
โดยหาขุดกระปูมาอั่นป่นมาแจ่วนี่บ่
เลย
อ๋อ
ปูมาปนปนมาแรงนี่นะกินกิน
เจ้าเจ้าเจ้าอ่าโดยโดยขอโทษเด้อพ่อตู้เด้ออ่าอ่าเป็นจั่งใดเนาะอันช่วงนี้ก็สุขภาพร่างกายก็อ่าแข็งแรงอยู่บ่คือเก่าบ่
ก็เก้าแล้วลูกกัน อืม
โอ
พอตัว้ย่างไปได้แล้วมูนี่แหละนะกลางบ้านกับเมืองไปไกลก็บ่ได้นะ
อืม โดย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 ก็อ่าขัดสนเนาะเรื่องนี้อยู่ในกินพร้อมบ่โอ้
โดย อยู่ในกินนั่นแหละ
โดยโดย จักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ อืม มื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับหยังซะพ่อตู้
ตอนกลางเว้นก็ กินนั่นนะกินแจ่วกับเอาผักนั่นนี่แล้วก็ถั่วนั่นนั่นลวก
อ๋อ
กินครับ มื้อแลงก็สิมีหยังไปหาขุดกระปูได้สามที่โตก็มาแจ่วแลง้
โอ
ไปพูดไปขุดกับมือเดียวไปขุดก็ดิ
โดย อืมขุดกระปูก็ขุดมือเดียวเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าแขนเราหักมือหนึ่งข้างหนึ่งพี่น้อง
แขนเพิ่มเบื้องแห้เมื่อขวาก็ตีบ่ได้มันจอง
อื ม
เอาก็ดิ
โดยโดย โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใดบ่เตียงก็ได้ อ่า ทุกข์มาทุกข์ส่ำเฒ่าเนาะพ่อตู้เนาะโอ
อ๋อถูกซ้ำเฒ่าโฮม้ซ้ำเฒ่านะ
อืมโดยโดย
ถูกบัดไปเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
โดย อืมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วก็ ขนาดหาอยู่หากินมาใช้แรงใช้งานนี่ก็ยังไปบ่ได้เนาะพ่อตู้เนาะ
ไปบ่ได้แล้ว
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
ผู้เฒ่านี่ไปบ่ได้แล้ว <coughs> เป็นพอไปได้เฒ่านั้นพอย่างไปได้ตามของบ้านของเมือง
โดย
ไปไกลก็บ่ฮอดและบ้านเดินมาไกลหรือบ้านบ้านเราไปได้อยู่เฒ่านะ
โดย อ๋อเจ้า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  ทุกข์ก็ทุกข์ส่ำเฒ่าโลด อ่าบัดเจ็บบัดป่วยซ้ำเนาะพ่อตู้เนาะอ่าถ้าบ่เป็นหยังก็สิไคอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เออบ่เป็นหยังก็จะไคอยู่
อืม
นั่งก็
<coughs> โดยโดย
นั่งเฮิงก็บ่ได้เลยลูกมีแต่
อ่านอนโลดพ่อตู้นอนโลด
มีแต่นอนนี่
เออนอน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 เอาตามสบายพ่อตู้ตามสบาย
นั่งนำลูกทุกคนพอพอได้อยู่ดอกนั่งค่ำอยู่นี่แหละ
โอ
คันเฮานั่งไปเฮาสิบห้าเฮาเช้านาทีแล้วบ่ได้อะนะนั่น
้ โอ้
มันจ้อง
อื
มันบาดนี่แหละลูก
ม แม่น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 
มันจ้องมัน จ้องแต่หลังเจ็บ
มันเข่ง อ๋อ นอนนอนก็ได้พ่อตู้เนาะนอนนอนนอนคุยก็ได้ดอกบ่เป็นหยังนอนเว้าก็ได้ เพราะว่าเราสุขภาพบ่แข็งแรงพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
อืม
เออนอนเว้าก็ได้ดอกพ่อตู้เอ้ยอา อืม อืม
อืมขออนุญาตลูกเด้อนอน
โดยโดยเอาเอาพ่อตามสบายตามสบาย อือ
มัน <coughs> จ้องมัน
อื
สั่นมันบึนๆเฮาสิบ่นั่งเลยเนาะ
ม มันเข่งเนาะ
แค่
โดยโดยขอโทษเด้อจักปีแล้วนะพ่อตู้
เจ็ดสิบห้า
บ่อันน่ะอันน่ะที่ที่เจ้าถูกปืนยิงนี่
บ่จื้อลูกเฮาได้สิบปลายปียี่สิบปีพุ่นจักแล้ว
อืม แต่ว่าที่แน่ๆนี่สิบปีนี่ฮอดแล้วแม่นบ่
ฮอดแล้ว
อ๋อ โดย ก็อยู่ไปใช้ชีวิตแบบลำบากขัดสนยากแบบนี้แหละเนาะ
ใช่ใช่ไปวันนี้นะ
อ๋อ
อยู่ไปวันนี้นะ
โดยโดยโดย
มันมีเต้าแล้ว พอได้แต่เมียนะหาสู่กิน
มีแต่เอาเอาเอาแบบถุงใส่ซื่อๆเนาะ
อ่าทง
เบิ่งฮื้อเบิ่งอีกรอบดูพ่อตู้
ทงใช้แล้วเสือน้อยซะ
โดยมีแต่เอาถุงใส่
ส่งใช้
อืม โดยโดยโดยแล้วก็เอานั่นมัดขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวฮื้อลองเบิ่งเนาะประตูอ่าบ่บ่ต้องลุกก็ได้เจ้าฮื้อเจ้าฮื้อขึ้นว่าอยากให้พี่น้องเห็นนะนะเออนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อ่าคือเอาอันนี้เสื้อในบ่เสื้อในมีตู้บ่เขียน
เออ เสือในมันเสือในซื้อเอาในดูซื้อมาใช้มันมี
อ่าชื่อเอาใส่ อืมเขียนมัดไว้จังซี่เนาะ
เอาเอาถุงยางซบเสร็จเอาตัวนี้หัดไว้
อืมแล้วก็ถ่ายออกบัดนี้
อืม
แล้วบัดพอมันเปื้อนมันหลายแล้วก็เปลี่ยนออก
มัน มันเปื้อนแล้วก็ ตายออก
อ๋อโดยต้องใช้แบบนี้มาเป็นสิบปีสิบกว่าปีเลยเนาะ
อ่า ตั้งแต่เป็นแล้วเลยได้แบบนี้เลย
อื มพี่น้องเอ้ยจังแม่นว่าลำบากลำบากเนาะอืมปิดไว้เราก็ได้ประตู
บ่ไอ้
อืมสร้างเป็นเนาะพี่น้องเนาะโอ้อยู่
อ่า
นั่นก็เป็นแบบสิเพราะว่ามันใส่ออกมาอยู่ข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ยอืมจักสิเฮ็ดจั่งใดเราก็ได้อืมแต่สิเอาเอาเข้านี่ก็ยังบ่ได้ไปไปปรึกษาเบิ่งดูแพทย์หมอเนาะว่าเท่าใดเนาะประตูเนาะ
เออ เออ
อ๋อแต่เพิ่นว่าเอาเข้าได้อยู่บ่เพิ่นว่า
<coughs> ผมปวดตะมิดเนี่ยเพิ่นว่าเอาเข้าบ่ได้เจ้าแล้วมัน
อืม
เจ้ายังบ่หันบ่แห้งเมื่อพักเมื่อพักปัจจุบันมันยังหันแห้งจะมาเอาเขาเพิ่นว่าสิเอาเข้าให้บัดนี้มาแล้วก็บ่ได้ไปจักเทื่อเลยบ่มีเงิน
อื มโดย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 เพราะว่าอันต้องให้ร่างกายหันแรงแล้วจั่งเอาเข้าบ่เพิ่นว่าแต่ก่อน
จัก อืมเพิ่นว่าอย่างนั้น
แต่ก่อนน่ะเจ้าอ่อนเพลียบ่
ตั้งแต่เป็นตั้งแต่เป็นเพิ่นปัวมันยังคืนมันดีแล้วครับเพิ่นว่าเอาตัวนี้ลงบ่ได้ว่ะหมอเพิ่นว่าแพทย์หมอเพิ่นว่าอยู่อยู่อุดรเมื่อบ้านเมื่อพักพื้นร่างกายมันหันมันแห้งจังมาสิเอาลงให้
อ๋อ อืม โด
เอาลงเป็นปกติ
ย อืม
มาแล้วก็บ่ได้ไปแล้วบ่มีเงิน
โดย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 ก็เลยแล้วเลยบัดนี้เนาะ
ไป ไปเขาบ่จักเขาทั้งไปทั้งมาแหละตะกี้เพิ่นส่งไปซื่อมันบ่เมื่อที่มันเจ็บถึงมันยิงแล้วก็บ่เมื่อที่เพิ่นส่งไปจักไปไสแล้วพื้น
แม่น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  อืมแต่ว่าอยู่ลาวเรานี่ยังบ่ได้ถามเบิ่งเนาะ
เฮา เออเฮาทราบมัน
ว่าเอาเข้าได้หรือบ่ได้เพราะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ก่อนน่ะเราอะน่ะไปผ่าตัดหรือว่าไปฟื้นอยู่ฝั่งไทยเนาะ
อืม
อยู่โรงหมอจังหวัดอุดรบ่
อุดร
อุดรพี่น้องเอ้ยอืม
โรงพยาบาลหนองประจักษ์ชื่อมันก็จะบัดดีไปแล้ว
อืมโรงพยาบาลหนองประจักษ์พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ย้านบ่ได้พ่อเฒ่าว่าคุมื้อนี้นึงมาก็มันเมื่อยหลายมาเฒ่าหลายจักว่าไปเอาเข้าจักว่าช็อกสิตายนะครับยังก็ยากเพิ่นไปปิ้นไปปัวก็มันทรมานตายก็ทิ่ม
อืม
คันว่าเพิ่นเอา
อืม
เฮ็ดได้
ก็ได้เราก็บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะคือว่าแล้วมันเราก็เฒ่าเนาะพ่อตู้เนาะ
เออโดย
ก็ย้านร่างกายบ่แข็งแรงย้านไปปาดไปผ่าตัดก็ย้านแฮ่งเป็นไปทางใหม่อีกเนาะ
อืม
อื
มันเป็นหยังก็อย่ามันคัน
ม
เฮ็ดให้ก็เพิ่นว่าเฮ็ดได้เฮ็ด
อืม
ตายก็แล้วทุกข์แล้วยากได้ ได้เจ็บได้ปวด
โอ้พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ อาอยู่แบบนี้ก็ทรมานเนาะพ่อตู้เนาะ
ทรมาน
โอ้ โดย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  ใช้ชีวิตแบบยากลำบากพี่น้องเอ้ย เออเราบ่มีอั่น ลูกเต้าเบิ่งแยงแล้วก็อยู่กับแม่เฒ่าสองคน พอ
<coughs>
เวลาเจ็บป่วยมาก็จักไผสิไปเบิ่งไผเนาะแม่ตู้ก็เฒ่าแล้วเลาก็แขนหักพร้อม
นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปอยู่มาอยู่นี่ก็อันเป็นเรือนของหลานซ้ำเนาะเจ้าก็
เออของหลาน
อืมหลานก็หลานห่างๆซ้ำบ่แม่นกระชั้นชิดซ้ำเนาะ
หลานก็หลานห่างๆซื่อๆแล้วเขาอีดูแล้วก็ มาขออยู่นำเขา
อืม
เอาเฮือนไผเนี่ยมันได้ยินเพิ่นว่าว่าสิ สิม้างเฮือนไผอันนี้ก็ดี
เออเรือนนี่เรือนไผบ่เจ้าอยู่นี่นะ
เออเฮือนไผน่ะ
อืมเรือนไผเพิ่นน่ะนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเรือนขีตภัยเพิ่นนั่นแหละ แต่แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิม้างแล้วเนาะ
อ่าเพิ่นเพิ่นสิ้ม้างมาเพิ่นสิก่อตัวนี้มา
โอ
ก่อมาพี่แล้ว
โอ้
มุงตัวนี้เลยเฮ็ดเฮ็ดเรือนไผอยู่กลางนี้เพิ่นว่าเฮ็ดเรือนนี้
อ๋อเพิ่นจะก่อมาแล้วเฮ็ดเรือนไผอยู่นี่
<coughs>
โดยแต่ก็บ่จักแล้วว่าสิไปอยู่ไสบัดนี้เนาะ
บ่จักแล้ว
โอ้ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
แต่ละมื้อละคืนเงินซุมโลกซุมยามันสิช่วยสิเหลือมีแต่ลบตัวอีกก็คืน
อื ม โด
หาให้ช่วยให้ชูให้
ย โอ้
โพดให้พาย
ย จักเป็นหยังไปยาเนาะ ซ้ำเฒ่ามาแล้วแฮ่งสิบ่มีหม้องอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม มีแต่แนวคบแนวกินก็สำคัญต้องปากท้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่เตียงก็ เห็นแล้วก็หดหู่ใจนำพี่น้อง แล้วก็มีลูกชายผู้เดียวแต่ก็เสียชีวิตแล้วเนาะแต่ว่า
ตายแล้วเสียชีวิตแล้ว
อืมโดยโดย
ลูกชายบ่เดียวก็ดี <coughs>
แต่เพิ่นอยู่เพิ่นก็เบิ่งแยงเจ้าอยู่บ่พ่อตู้
ใช่ <coughs> มันบ่เบิ่งแล้วฉันก็บ่ได้มาพี่แหละเมียก็ดีแต่กี้ก็อยู่ในโพพุ่นก็ก็ไป
อืม
เอากันอยู่พุ่นแต่บ่ทันได้เป็นเพิ่นไปเป็นเพิ่นไปอยู่แล้ว
อืม
มันก็ติดชั่วแล้วอันนั้นก็ได้ติดยาหมู่ยามาเว้าอะไรก็บ่ได้แล้ว
โดยโดยโดย
ตื่นมาก็มีแต่จี้เอาแต่เงินถามเอาแต่เงิน
อ๋อแต่ก่อนน่ะลูกชายเจ้าก็ติดยาเว้าง่ายเนาะ
มี อืมที่จะ
อ่าแล้วก็ตื่นมามื้อเช้ามาก็มีแต่จี้เอาแต่เงินแต่คำโอ้คำบ่ให้แล้วก็มีแต่จะตีจะฆ่านะบ่แล้วก็เนาะ
เออมีแต่เงินมีแต่แต่เงินแต่คำ บ่ให้มันก็ขายมีหยังมันก็ขาย
ขายเบิดอ๋อจะมีหยังแหน่พ่อตู้ตะกี้น่ะ
ขาย มันก็ของของแม่เพิ่นนั่นแหละของเมียเนาะทางนี้มัน
อืม
ก็มีควายก็มีงัวก็มีไร่นาก็มี
อ๋องัวควายมีเบิดตะกี้ก็
มีเบิด
ไร่นาตะกร้าก็มี
ไปไปไปสู่เมียน่ะ
อ๋อ
นาเมียแล้วนาเขาแล้วของทางนี้ผู้ชายไปสืบมูลเมียเบิดแล้วไปเอาเมียแล้วก็เฮ็ดจังเมีย
โดย
บัดนี้เพิ่นลูกติดยามันก็เว้าบ่ได้แล้ว
คำสิเว้าง่ายๆก็ลูกผ่านเบิดนะนี่เนาะ
นี่ อืมลูกผ่าน
เออ
ลูกเขา ขายกันหมด เฮ็ดหนี้เฮ็ดโทษมันมันขายใช้ขายเสีย ไปตามขายเบิด
โดย
ให้เบิดนาเบิด แล้วก็ พักหนีเลยบัดนี้ คืนมาอยู่บ้านเก่าคืนมาอยู่บ้านเก่าก็ คันเฮาทุกข์ก็ยากลูกหลานก็ไผสิจักเบิ่งเฮาเด้ลูกเอ้ย
แม่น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  อ๋อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไปอยู่ในเรือนเขาก็ ว่านั่นก็ผิดแล้ว
อืมเราทุกข์เรายากลูกหลานก็
เขาก็
แม่น ให้อยู่อยู่แต่เพิ่นก็พอปานนั้นแหละเนาะอ่า
ปานนั้นเฮาอยู่อยู่บ่ได้หั้นแหละคันเอื้อยน้องตายสมมุติว่า
อืม แม่นแม่นแม่น
มีน้องตะกี้ก็มาอยู่ตะกี้ก็อยู่เรือนน้องสาวน้องสาวตายแล้วก็
อืม
ยังแต่ชุมหลานชุมเหลนเขาก็บ่นำไรเนาะเขาก็ฮ้ายกันยังอยู่บ่ได้
อืม โด
ไปขออยู่ตามกองบ้านแบบนี้แหละ
ย อ๋อไปอยู่ไปมาเร่ร่อนเร่ร่อนจนเฒ่าเนาะ
เออ
โดยโดยโอ้สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้ อ้าซะมื้อนี้เราซื้ออันน่ะซื้อข้าวซื้ออัน พวกหมี่พวกไข่อันนั้นมาให้เดี๋ยวเอาห่อมาไว้ให้ประตูก่อนเด้อ ไว้ให้เจ้าได้กินนอนตามสบายดอกประตูนอนโลดอ่า
โดย
เดี๋ยวเราไปยกมาไว้ให้โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิไปเอา ให้อยู่ในกินมาไว้ให้ลาวก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ มากับบ่จันคือเก่ามื้อนี้ พี่น้องเอ้ย มาสองคนมาช่วยกันเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ อ่าสิเอาอันนี้ไปให้เลาก่อนพี่น้องเอ้ย ปลากระป๋อง สองแพ็ค มีสองแก๊สแล้วก็นมพี่น้องเอ้ย จะมีเสื้อผ้าพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ป๊อพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาให้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มาแจก บ่เตียงแกะเบิ่งก่อน โอเค พี่น้อง อืม สิ้นได้พี่น้องเอ้ย
พอดีเลยให้แม่ตู้เพิ่น
อืม สิ้นให้มีตู้ อ่า โห เสื้อแพทงแพตัดพี่น้องเอ้ย แจ๋วแบบนี้ อ่าแต่บ่ฮู้ว่าสิพอดีบ่พอดีเนาะ อืมของเด็กน้อยมั้ง สิเอาไปให้แม่ตู้ลาว แต่ส่วนมีแต่ของผู้หญิงพี่น้องเอ้ยโอ้ เนาะพี่ เสื้อคนเฒ่า อืม นี่ของผู้หญิง โอ้ยเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ นี่ โอ้ย โอ้ย อืม จะเป็นของวัยรุ่นเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อืมนี่คนเฒ่าเอาบ่แม่น <laughs> บ่แม่นบ่มีพี่น้องเอ้ยบ่มีของคนเฒ่าเนาะ มีแต่สิ้นนี่แหละ อืมมีแต่ของเด็กน้อยกับของนี่ เป็นหยังพี่น้องเอาส่ำนี้แหละไปให้เลาก่อน อือ ไปพี่น้อง อุ้ยเชี่ยต่ำเนาะสู้เนาะโอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเอาอีกก้อน ปลากระป๋องนี่แหละไว้ให้เรากิน กับไข่เดี๋ยวไปเอาไข่ก่อนพี่น้องเอ้ย ไข่สองแตะ โอเค โอ้ยชา โอเค โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาข้าวมาให้เราอีกก่อนกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย มา ไป โอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อย อันนี้เสื้อผ้าไว้ให้แม่ตู้ใส่เด้อพ่อตู้เด้อ
โดย
อ่าเป็นเสื้อผ้ามือสองแหละเพิ่นให้บริจาคมา
โดยนะ
มีมีสองแก๊สแล้วก็ไข่สองแตะพี่น้อง มีนมมีปลากระป๋องเนาะอ่า
โดย
พี่น้องเอ้ยแล้วก็ นี่ขนมขนมกับขนมอ่อนนั่นแหละ
อืมขนม โดย
พ่อตู้กินได้เบิดทุกอย่างเนาะ
โดย
โดยโดยโดย แม่ตู้กับทันได้มาตาคุดกระปูพี่น้องเลย เอาไว้ให้เรากินเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อืมแนวกินนั่นแหละมันสำคัญพี่น้องเราก็ บ่มี แนวกินมันก็ใช้ชีวิตยาก ลำบากพี่น้องเนาะ เอาก็เราสิเอาเงินมาให้เจ้าสองแสนกีบเด้อ เหลือจากซื้อเครื่องซื้อของเนาะ
สาธุ
อ่าโดยว่าบ่กราบก็ได้พ่อตู้บ่กราบก็ได้
ลูกลูกมีก้าวข้าวให้ลูกก็ลูกก็ยามใดก็ให้เป็นเทพพุทธราชานาก็ดี
โดย อ่าเดี๋ยวเราสิอ่านชื่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ให้เราซื้อเครื่องซื้อของมาให้เจ้าในมื้อนี้ อ่าก็มี อ่า พี่รัศมีแล้วก็
สาธุ
อัน <coughs> พี่วรจิตเนาะอ่าหรือว่าชื่อเล่นเพิ่นก็พี่แขก โดยอ่าอยู่ทางเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ทางเกาหลีพู้นแหละประเทศเกาหลีเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นเป็นคนไทยอ่าฝากให้พ่อตู้นะอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อพ่อตู้เว้าส่ำนี้แหละเด้อ ขอบมุกขอบใจเพิ่นแหุน่
สาธ จะขอให้ ทุกท่านพุทธภาคสิ่งภาคของมาบริจาคขอให้
โดย
หั่งให้มีให้อยู่ดีมีแห้งชาตินี้ชาติหน้าก็ให้ ได้เป็นเจ้าเป็นนายไปใจก็ให้หั่งให้มีให้กว้างให้กว้างให้ได้พูดคนทุกข์คนยากเป็นเทพพุทธดาเด้อยาย
อืมสาธุ โดยบ่กราบก็ได้ดอกพ่อตู้ <laughs> โอ้ยโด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 ย <laughs> เอาจั่งใดก็อันเราได้มามอบเครื่องมอบของให้เจ้าแล้วก็ เราสิขอตัวเมือก่อนเด้อพ่อตู้เด้อ
โดยมาบ้านถึงเฮือนแล้วนะ
ก็ขอให้เจ้าอั่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
สาธ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่กับลูกกับหลานต่อไปเนาะพ่อตู้เนาะ
ุให้เป็น ลูกคนหลาน โดย
เอาเราขอตัวเมือก่อนบัดนี้โดยโดย
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางพี่รัศมีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พี่ อ่า วรจิตพี่น้องเอ้ยเนาะวรวิทย์พี่น้องเอ้ย อ่าขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ จะให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้เอาเครื่องเอาของมอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ตากับยายลาวอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย สุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็บ่เตียงได้เป็นสะพานบุญให้ทาง อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทั้งสองท่านเนาะ กะบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ อ่าห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ